สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเก่าที่เปิ้ลถ่ายไว้นะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนค่ะทุกคน ช่วงนั้นที่สามีเปิ้ลเขายังไม่ค่อยแบบว่าอาการยังไม่ค่อยดีมากแล้วก็
ไปดูสิลูกได้ไหม
หยุดอยู่บ้านหลายๆวันนะคะ พอเบื่อๆก็ออกมาหาทำความสะอาดค่ะ เก็บรวบรวมพวกฟืนนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในหน้าหนาวใน
เอาไป
เอ่อ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็เอาฟืนมา มาเทใส่ใน
อ่า
ในตะแกรงที่เป็นเหล็กค่ะ แล้วก็เราจะได้ตั้งขึ้นไว้สูงๆนะคะ แล้วก็จะได้มีที่เก็บนะคะ แล้วก็เคสก็ออกมาช่วยทำความสะอาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็ล้างรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อที่คิดว่าตัวเองน่ะจะเตรียมขับในช่วงซัมเมอร์นะคะ แต่จริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ไม่ได้ขับนะคะ ล้างเสร็จทำนู่นนั่นนี่ซ่อมเสร็จนะคะ ก็ขายต่อค่ะทุกคน เพราะว่าเปิ้ลไม่ ไม่ใช้มัน เปิ้ลว่าเปิ้ลขับ ขับรถของเปิ้ลน่ะดีกว่าค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ที่มันหนาวๆเย็นๆไงไม่รู้ต่อให้เป็นหน้าร้อนเปิ้ลก็ไม่ค่อยชอบค่ะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างค่ะทุกคน
อ่ะเคสไปช่วยป๊า
มาม่าหนูกลัวมันหล่นเนี่ย
ไปช่วยป๊าปะ
กลัวหล่นอ่ะ
ระวังอย่าเอาหัวเข้าไปนะระวังนิ้วด้วย
ไม่ต้องทำอะไรเลย เงี้ยว ทำไมหนูต้องทำอีกแล้ว
เอา
ต่อไปตามออกมานะคะ
นู่นนู่นนู่นโอ้ อุ้ย อุ้ย
ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวป้าล้มอะไรอย่างเงี้ย เอามา
ซูเปอร์
โซฟา
ตามพี่ขึ้นแล้ว โอ้
ส่วนประตูก็เปิดเองอัตโนมือก็อัตโนมัติ เปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละค่ะ
เสร็จแล้ว อ๋องานขนฟืนค่ะวันนี้ค่ะ
อุ้ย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 
เดี๋ยววันนี้นะคะว่าจะล้างรถนะคะมอเตอร์ไซค์ของเปิ้ลนะคะขับได้แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะมันไม่ใช่รถเกียร์นะคะแล้วคนนี้มายืนอะไรสโลสลาตรงนี้ลูก
ไป แต่ได้ได้
<laughs> โอเคค่ะสามีเปิ้ลซื้อแบตเตอรี่อะไรมาเปลี่ยนเพราะว่าสามเดือนแล้วโอ้ยสามปีนะคะไม่ได้ขับนะคะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
หนูไม่รู้ว่าจะทำ หนูไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอะข้างล่าง
ก็ซิ่งได้ ใช่มันก็ไม่เป็นไรคิดไปเรื่อยๆค่ะ
มันไม่มีอะไรทำหนูทำทุกอย่างแล้ว
อ่าก็นั่งเฉยๆไงลูก
นั่งเฉยๆให้
<laughs> เดี๋ยวป๊า โอ้ โอ้ ทำความสะอาดค่ะทุกคน
Was machst du? <laughs> Hä?
Can I take it?
Ja? Oh, no, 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 no.
อ๋อ เฮ้ย ไม่ work เลยค่ะ โอเคค่ะ ทำความสะอาดที่เดินค่ะนี่ให้มัน สะอาดสะอาดนะคะ เป็นปีแล้วค่ะไม่ได้ทำค่ะนี่ ช่วยกันค่ะ นี่ก็ไม่สบายนะคะ นี่ลูกตรงนี้ด้วยเออตรงนั้นแหละ อ๋ออ๋อก็เก่ง <laughs> หายใจไม่ออก เดี๋ยวมาล้างรถมอเตอร์ไซค์เปิ้ลนะคะเอาไว้ขับค่ะ ขับได้แล้วค่ะทุกคน <laughs> ต่อเครื่องอยู่ <laughs> เอา นี่ค่ะจอดพลุงพลังกันเต็มเลยค่ะโอ้ย <laughs> คนนี้ถอนหญ้าอยู่นะคะ
อันแค่นี้
<laughs> โอ้ยลื่นไปแล้ว โอ้ ล้างดีๆนะน้อง ค่ะ สีแดงสดใส
ร้อนค่ะแต่ก็ใช้ได้อยู่
ค่ะ นี่ค่ะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะสะอาดพื้นสะอาดขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ อืม
Ah, schaut aus wie neu.
<chuckles> นี่ค่ะ ใหม่เลยค่ะล้างเสร็จแล้ว <laughs> โอ้ น้องแดงน้อยของเปิ้ลข้างหลังนี้ที่ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ค่ะพอไปซิ่งได้อยู่ค่ะ ขับไปซื้อแกงแถวๆนี้ค่ะ <chuckles> อ๋อเสร็จแล้วรถน้อยของเปิ้ล
คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ซ้อมขับรถนะคะ แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้จริงๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Wow.